เริ่มใหม่นะครับน้องแอล หัดใส่กระดุมคนเองเองนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ ห้านาทีกว่าๆแล้วนะครับยังติดกระดุมซิปไม่ได้เลยนะครับ ลองเช็คดูว่าจะได้ไหม โอ้โห ได้ไหมเอ่ย ไหนดูซิหันหน้าดูซิได้ไหม โอ้ยอย่าเปิดนมเลย เออเฮ้ยเออเออใส่ลงไป ดูที่จะได้ไหมครับอัฏฐพิญญาใช้เวลา เด็กสามขวบสี่เดือน น้องแอล ติดกระดุมกางเกงยีนใช้เวลาเกือบสี่นาทีแล้วปรากฏว่ายังไม่สำเร็จนะครับ
สตาฟพาแขกกลับแล้วค่ะ
สตาฟ สตาฟไหน